ดูทุกวันครับว่าเขาจะเป็น โรคร้ายหรือเปล่า โรค
ที่ตรวจนี้ตรวจอะไรบ้างคะ
ก็ตรวจพวก ว่ามีอะไรกัดหรือเปล่ามีตุ่มเป็น lumpy skin หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแหละครับ มีขี้ตามี ไข่พยาธิมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ดูผิวหนังเขา เช็คดูได้ ขวัญตาอีกประมาณสัก2 เดือนนี่ก็จะเป็นสัดแล้วอีกรอบหนึ่ง ก็รอเช็คส่วนตัวแม่เขาผสมไปแล้ว ผสมเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วครับ ก็รอดูจะผ่านกี่รอบ ปกติแม่เขาก็ผสมติดยากพอสมควร ตอนนี้เราก็งดอาหารข้นไม่ให้อาหารข้นเขาเลยให้กินแต่หญ้ากับฟาง เพื่อที่จะเตรียมตัวผสม แต่อย่างขวัญตาเนี่ยน่าจะผสมได้อีกยาวเพราะยังเป็นสาวอยู่ยังอายุยังไม่เยอะ ขวัญถุงก็อีกเยอะอีกนาน ถ้าเลี้ยงเขาดีๆก็อยู่ได้อีกนาน